ไปต่างประเทศหลายวันเป็นอาทิตย์เลยกลับมาเนี่ยพอเขาได้ยินเสียงประตูเปิดเขาจะวิ่งเข้ามา ฮะ แล้วตอนหลังพอยิ่งโตขึ้นบางทีได้ยินเสียงรถเขารู้แล้ว เขาก็จะวิ่งมาหา อันนี้ผมคิดว่ามันก็ทำให้เราแบบ ที่เขาบอกว่าเวลามีลูกแล้วเวลากลับบ้านแล้วมีความสุข ความสุขมันก็เกิดขึ้น จากสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นกับเขาคุยกับเขาอะไร ก็จะมีความสุขผมก็จะ เหมือนเราเป็นเพื่อนเล่นเขาก็เล่นเขาทุกอย่างที่เขาอยากให้เราเล่นด้วย